3
ชาวลัคนาราศีกุมภ์ดวงชะตาในเดือนสิงหาคม 2568 เดือนที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นนะครับ ดาวราหูยังคงทับลัคนาราศีของคุณอยู่ ดาวอาทิตย์ย้ายมานะครับ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ร่วมกับดาวพุธ แล้วก็เล็งไปยังลัคนาราศีกุม 1-5 มีความปลอดโปร่งมีความสบายใจขึ้น หยิบจับอะไรก็มีคนคอยให้การสนับสนุนได้บริวารได้ลูกน้องที่ดี 6-10 งานมีความก้าวหน้าต่อเนื่อง มีความสำเร็จได้เงินได้ทอง รับทรัพย์รับเงิน 11 จนถึง 15 งานจะอื่นๆหน่อยแต่สุดท้ายแล้วก็สำเร็จดี 16-20 จุกจิกเกี่ยวกับเรื่องของรายจ่าย control รายรับรายจ่ายได้ไม่ค่อยดี มีปัญหาจุกจิกในเรื่องของวินัยในเรื่องของการเงิน 21 จนถึง 25 การงานมีความสำเร็จดีมาก การเงินการทองก็ดี ได้รับสิ่งที่ดีกลับมา มีลูกค้าใหม่ๆเข้ามา หรือได้รับข่าวดีจากเรื่องของการงานต่างๆ แล้วก็ 21 จนถึง 31 การงานมีความมั่นคงมาก มีความสำเร็จ มีความโชคดี เงินทองไหลมาเทมา การงานก็ถือได้ว่าน่าจะมีข่าวดี หรือได้รับอะไรที่ดีๆจากผู้ร่วมงานหรือบริวารหรือคนที่คอยให้การสนับสนุนคุณอยู่นั่นเอง ชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับ ดาวอีกดวงหนึ่งซึ่งมีความหมายกับดวงชะตาของคุณอยู่ไม่น้อยนั่นก็คือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ได้เกษตราธิบดี แล้วก็เล็งไปยังลัคนาราศีกุมภ์ได้ตำแหน่งปัญจมหาบุรุษโยคด้วย ช่วงกลางๆเดือนสิงหาคมไปแล้ว ชาวลัคนาราศีกุมภ์จะได้รับการสนับสนุนจากคู่คนรักเป็นอย่างดี หรือจากเพศตรงข้ามเป็นอย่างดี คนโสดมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจหรือเจอกันแล้วนำพาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองมาให้ คนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักแฮปปี้ดี พูดอะไรสื่อสารอะไรกันก็มีความเข้าอกเข้าใจกันดี แล้วก็ถือได้ว่าเป็นช่วงจังหวะที่ชะตาชีวิตมีความก้าวหน้าขึ้นจากการผลักดันจากคนรักหรือคู่ครองนั่นเอง ชาวลัคนาราศีกุมภ์ดาวอาทิตย์นะครับที่อยู่ตำแหน่งตรงนี้นั้นทอแสงไปยังลัคนาราศีของคุณ แล้วก็จะมีดาวพุธเข้ามาเสริมด้วยนะครับ ก็ส่งผลให้นั้นโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนเนี่ยโอ้โหดีมากเลย การงานดีเจรจาอะไรกับใครก็เป็นเงินเป็นทอง รับทรัพย์รับเงินมีเงินมีทองเข้ามาตลอด ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองในช่วงเดือนสิงหาคมตรงนี้ สุดท้ายนี้นะครับอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกุมนะครับว่าใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกุม นะครับแล้วมีความรู้สึกได้ถึงนะครับอยากจะขยับทำโน่นทำนี่หลายๆอย่างในช่วงก่อนหน้านี้ทำไปแล้วบางส่วนสำเร็จได้บ้างบางส่วนบางส่วนยังไม่สำเร็จนั้นในเดือนนี้แหละสิงหาคมนี่แหละเป็นช่วงเดือนที่ดีมากน่าจะทำให้คุณหยิบจับอะไรสำเร็จได้ต่อเนื่องจากช่วงที่ผ่านมาไม่น้อยทีเดียวซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดีคิดสิ่งใดประการใดขอให้สำเร็จดังใจทุกประการอย่าลืมกดติดตามดูดวงดีบายทีวีในทุกช่องทางและทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงไปก่อนสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล